งัดบึ๊บบึ๊บให้เบิ้งเลย งัดให้เบิ้งจ้าๆเลยครับ นี่ สวัสดีครับพี่น้อง เบิ้ง มันนี้มันนี้พ่อยังพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ้ง เห็ดปวกครับ นี่ อู้ พี่ มาพ่อเห็ดปวกครับพี่น้อง เบิ้งทางใน ทางในพุ่น มีแต่ดอกงามๆเลยครับพุ่นน่ะ อู้ มาพ่อเห็ดปวก หลายหลายหลาย พี่ออกมาทางพี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเนาะ หลายคักมาเก็บน้ำกันนะครับผม นี่ มีแต่ดอกงามๆเลยครับกำลังออกเลยเบิ่งไต่ใบใหม่ นี่ น้องเอ้ย เห็ดปวกคักเลยครับพูด พูด พูด เบิ่งจุ่มนี่ คักบ่พี่น้อง พูดลงไปทางล่างพูด พูด จุ่มนี่ โอ้ มามามาเก็บน้ำกัน นี่โอ้ย พูดออกไปพุ่นครับ เต็มเลยทางใต้พุ่น พูด โอ้ยพี่ทั้งพี่แห้งมีแต่ดอกงามๆเลย โอ้ หมานหมานเลยมันนี่ โอ้ยออกหลายขากหลายแน่เนาะ โอ้ทางหลังพี่ก็มีอีก นี่ จุ่มทางหลังนี่แห้งคักเลยครับนี่ โอ้ยออกคักออกเนี่ย โอ้ โชคดีเลยครับนี่ มามื่อนี้ มาพอเอ่อ หมูเห็ดปวกใหญ่ คุณน่ะ มีแต่ดอกงามๆเลย โอ้อยากให้มาเก็บน้ำกันด้วยครับ มามา มันหมานมันหมาน โอ้ มาเดี๋ยวขาตั้งกล่องมานำเนาะที่เฮ็ดตอนเก็บให้เบิ่ง เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่หมูนี่หมูนี่เก็บออกมากองเลยครับพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อย มีแต่ดอกงามๆเลยครับนี่ เก็บมากองแล้วเหลืออีกหมูทั้งใน หมูทั้งในยังไม่ได้เก็บเลย จานพานไปหมดเลยครับ หมูทั้งในลงไปทั้งล่างผมยังพันได้เก็บแต่ว่าจะเก็บเอาไอ้ ซุ่มหมูนี่ก่อน อ่าบ่ได้เอาไอ้ เสียดายบ่ได้เอาขาตั้งมาให้เบิ่งเนาะ เก็บไปนำ เอาเบิ่งยัง ว่าแต่ไอ้ ให้ได้เห็นนี่แหละ นี่ครับ ไปเบิ่งกันยาวๆ ที่นี่ ที่นี่ก็จะเก็บ เก็บพวก หมูนี่ก่อนครับ จังที่ลงไปทางใต้ น้ำเทิงๆสิ ดอก งามๆเลยครับนี่ ตูมๆงามๆ เก็บลงไปทางใต้โอ้หมานเถอะเนาะมื้อนี้มาพอ ป่าเวิ้งเห็ดปวกใหญ่ โอ้ย ใครเนี่ยมีลมพัดเย็นๆมา โอ้ยเมื่อยเมื่อย เอามาเบิ่งกองนี่เนาะคุณน่ะโอ้ย กองนี่ เก็บออกมา คักเลยที่นี่ เหลืออีกตั้ง เหลืออีกตั้งกอบางใหญ่เนาะ คักคัก กองนี่บ่แม่นหน่อยเลยครับนี่ โอ้ย เมื่อย ลมพัดเย็นๆ เบิ่ง โอ้มีลมพัดเข้าช่องมานี่พอดีเลย ตันเมื่อยเลย แต่จะเก็บไปอีก ทางล่าง ทางล่างผมยังไม่ทันได้เก็บเลย คุณครับ จุ่มทางล่างผมเห็นบ่ มันอันนี้มันบังอยู่เนาะดอกงามๆ อีกจุ่มหนึ่งกับทางคุณยังไม่ทันได้เก็บเลยครับ เก็บกองนี่ก่อนเข้าถุง เออนี่อันอันอยู่ในถุงเก็บกองแหลกเก็บใส่ถุงเลย นี่กองต่อไป ดอกงามๆเลย เก็บเอา นี่ เก็บเอาเลยครับมันหมาน ผู้ใดมักเอ่ยหาอยู่หากินเนาะก็เฮ็ดคลิปให้เบิ้งนี่ครับพี่น้อง ก็ ฝากกดกดไลค์กดติดตามให้นะครับ โอ้ นี่อีก อีกหมู่หนึ่งครับ กำลังเก็บออกมา ขาเงาๆงามๆจังเลยเลยครับเห็ดปวก เก็บไอ้ ยังไม่ทันแล้วเลย ข้างใน นี่ครับ ข้างหลัง ข้างหลังอีกหมู่หนึ่ง อีกหมู่ข้างหลัง อยู่ใน ทางป่าหญ้านู่นครับ เก็บมากอง เก็บมากองให้ ได้ ชมครับร่วมกัน นี่ จุ่มนี่เก็บออกมาแล้ว เบิ่ง แต่ละดอก กัน เอาเลยครับ จะจะ มันอยู่ในถุงนี่ก็มีเก็บใส่ถุงแหละ โอ้ หมูนี่ เป็นสั่นเป็นสั่นเลยครับ เบิ่ง ออกเป็นสั่นเป็นสั่นเลยหมูนี่ หลายหลายหลาย โอ้ยังดีมีลมเย็นๆ เดี๋ยวจะเก็บหมูนี่ครับ ต้องงัด ต้องงัดขึ้นครับ เพราะว่าโคนเห็ดปวกมันมันอยู่เลิก เราต้องเอา มีดนี่งัดขึ้น เห็นปะอู้ งัดบึ๊บบึ๊บให้เบิ้งเลย งัดให้เบิ้งจ้าๆเลยครับ นี่ โคนมันอยู่เลิกเห็ดปวก อึ๊บ อืม อืม นี่ งัดก็ขึ้นเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาสดๆให้เบิ้งเลยครับ สุดยอดแล้วมันนี่ นี่ครับ ผลงานใน เก็บเห็ดปวกมันนี้เนาะพี่น้อง กะ พามาเที่ยวป่าคือเก่าหาอยู่หากินนี่แหละครับ กะหมานๆพอได้อยู่ จังใดกะ ขอบคุณที่รับชมคือเก่าแหละครับผม คลิปนี้เนาะกะจะขอจบคลิปแค่นี้ละครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ